สวัสดีครับ วันนี้เรา ก็ได้มา ที่เกาะไผ่ ซึ่งเป็นเกาะที่ เราจะผ่านระหว่างขากลับ จากอ่าวมาหยา ซึ่งคนเรือก็จะพาเราแวะ ที่นี่คนไม่ค่อยเยอะครับ มี ชาวต่างชาติเล็กน้อย ส่วนใหญ่คนก็จะไปอยู่กันที่อ่าวมาหยาเกาะพีพีครับ เหมาะมากครับที่จะให้ เด็กๆของเราได้ ลงเล่นน้ำ น้ำที่นี่ใสมากทรายเย็นครับ ถึงแม้อากาศจะค่อนข้างร้อนก็ตาม เราจอดเรือปุ๊บ เราต้องลงไปช่วยคนเรือ ทอดสมอซ้อมเป็นคนเรือซะหน่อย
โดนเลยไอ้โดนได้โดนเลย
หาดนี้ จอดได้ที่หาดเลย ไม่ต้องขึ้นที่ท่าเรือเหมือน อ่าวมาหยา
มีห้องน้ำตรงนี้
เด็กๆชอบมากครับ น้ำใส ใสจริงๆ และคนไม่มากด้วย ในช่วงโควิดเหมาะมาก เพราะว่าถ้าเป็นที่
นี่มาดูน้ำได้
อ่าวพระนางหรือ ในที่คนเยอะๆมันจะเสี่ยง
อันนี้มันเป็นที่ดาดาตามหลวงด้าน มันได้แล้ว ไม่ ครับ คุณอยู่เลย นี่ก็ได้นะ ไปนู่นน่าเล่นมากไหมแล้ววะ เออตรงนี้วะ
เช่นเคย วันนี้ เราก็ยังคงใช้กล้อง Insta 360 X2 ถ่ายเหมือนเดิม ซึ่งกล้องนี้สามารถบันทึกได้ 360 องศา เหมาะมาก คนที่ถ่ายวิดีโอไม่เป็น ก็สามารถใช้กล้องนี้ได้ ลองมา process ภายหลัง เชิญ ชมบรรยากาศ แถวหาด เหมาะมากเลยเป็นการ มาถ่ายรูป ของ ดารา TikTok เอ้ย ดารา story เอ้ย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็แฟนผมเอง ชมบรรยากาศรอบๆหาดกันครับ
ไอ้นู่นหลบลึกนะไม่มีเสื้อ อ๋อ
ซึ่งตอนนี้ ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้ว สมาชิกชาวแก๊งของเราก็หิวกันแล้ว ก็ได้ ถือโอกาสนี้นั่งทานมาม่าถ้วยร้อนที่เราเตรียมกันมา ส่วนใครที่ยังไม่หิวก็เล่นน้ำ ถ่ายรูป ชมวิวกันต่อไป น้ำใสจริงๆครับที่นี่ คนไม่เยอะเหมาะมากครับ นี่ลูกชายผม แรงใจไม่มีวันหมด เล่นไม่เลิก เริ่มมี ชาวต่างชาติ มาเรื่อยๆ เพราะมันเป็น หนึ่งในทริปที่มาเกาะพีพีครับ ส่วนผมเป็นทริปเหมาลำ ก็ยังเหลือ ที่เราจะพาไปก็มีเกาะไก่เกาะปอดะ ทะเลแหวก จะพาท่านผู้ชม เพื่อนๆไป ชมสถานที่ต่างๆกันต่อจากนี้ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะออกจากที่เกาะไผ่ ไปเกาะไก่เพื่อเป็นจุด ดำน้ำดูปลาของเรากัน สวยแน่นอน รับชมครับ และตอนนี้เราก็ มาถึงจุดต่อไปของเราคือเกาะไก่นั่นเองครับ สังเกตที่ เกาะนะครับ ตรงด้านขวามือจะเป็นรูป เหมือน หัวไก่ จึงเป็นที่มาของเกาะไก่ จุดนี้จะให้เราลงดำน้ำส่วนใหญ่จะเป็นปลาเสือครับ สวยมากน้ำใส อากาศดีครับวันที่ไปแดดเปรี้ยงเลย แต่ตรงนี้ก็จะสดชื่นสดชื่นครับ วันนี้เราใช้กล้องตัวเดิม Insta 360 ซึ่งเราสั่งเคสดำน้ำไป แต่ของยังไม่มาเราก็เลยเสี่ยงดำไปทั้งเครื่องเปล่าๆเพียวๆเอาอยู่ครับเครื่องไม่เจ๊ง ดูครับใต้น้ำสวยมาก จริงแล้วอยากเห็นปลานิโม่มากกว่า แต่ไม่มีครับตรงจุดนี้มีแต่ ส่วนใหญ่จะเป็นปลาเสือครับแล้วก็ปลาที่มันเป็นสีน้ำเงินไม่แน่ใจว่าปลาอะไรเหมือนกัน แล้วก็ปลาคล้ายปลาทู น้ำใส ใครที่ว่ายน้ำลึกเป็น ว่ายน้ำคล่องสามารถ ถ่ายภาพตอนดำน้ำที่ exclusive สวยสวย นั่นไงเห็นไหมปลาสีน้ำเงินอะไรไม่รู้ สวยมากครับตรงนี้ ถึงแม้จะเป็นครั้งที่3แต่ก็ยังประทับใจตรงนี้อยู่เหมือนเดิม ที่ได้มาเกาะไก่จังหวัดกระบี่นะครับ ชอบมากครับ รู้สึกว่าปลาจะเยอะมากเป็นพิเศษเลยวันนี้ เพราะเรือ ที่มาจอดตรงนี้น้อยครับรอบนี้ส่วนใหญ่คนจะไปที่พีพีกันหมด แน่นมากครับ เดินชมบรรยากาศใต้น้ำไปพลางๆเลยครับ
โดดทีละคนว่าแต่เดี๋ยวใต้ TikTok ลงครับลง TikTok ลง TikTok ไปเลย เหมือนวันก่อนลง TikTok อะ เออโอเค ไปขึ้นไปโดดขึ้นไปโดดก่อนกี่คน ฝั่งนี้วะฝั่งนี้วะ
ตอนนี้ เราก็เดินทางกันต่อครับ ตอนนี้อยู่ที่ ทะเลแหวกแล้ว ซึ่งตอนเรามา ตรงส่วนที่เป็นแหวก น้ำขึ้นประมาณหัวเข่า นี่ น้ำใสเหมือนกันครับ ใสมาก
สวยที่นี่แหละผมเลยว่าที่ท่องเที่ยวนะ
สุดๆครับ เราเลยเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝาก
เกือบนี้เลย
ครับ ช่างภาพของเรา กิตติมศักดิ์มากครับฮันเตอร์ แรง ท่านี้ก็สะดวกครับ ถนนเรือจอดเทียบได้เลยฝั่งนี้ นี่คนก็จะเยอะหน่อย ตรงนี้มันใกล้กับอ่าวนางอ่าวนพรัตน์และ เป็น พวกที่ซื้อแพ็กเกจเที่ยวแบบ
นี่ก็มันด้วยกันไปทางกันนะน้อง นี่มันก็จะโตดีใช่ไหม
4เกาะ
คือการตุยนู่นนี่มันจะโตได้ไหม
ก็จะ ได้เที่ยวตรงนี้แหละครับ ใกล้ๆ ไม่แพง เรือจากอ่าวนางมาก็ประมาณไม่ถึงชั่วโมงครับ ก็จะถึงทะเลแหวกเกาะไก่เกาะปอดะไร่เลนี่คือแพ็กเกจที่เขาซื้อมาเที่ยวกัน ส่วนเรานั้น ขากลับของเราแล้วพอเราไป พีพีอ่าวมาหยาเกาะไผ่กันมา ที่นี่คนจะค่อนข้างเยอะครับรถเยอะเอ้ยเรือเยอะแหม ไม่มีถนนรถจะมาได้ยังไง สวยครับ รวมๆน้ำก็ยังใสเหมือนเดิม เด็กๆก็ยังมีพลังอยู่นะครับ เล่นน้ำกันต่อ ทุกสถานีที่จอดแน่นอน มาแล้วเด็กๆของเรา ไม่พลาดที่จะลงเล่นน้ำที่ทะเลแหวก สวยงามครับ เชิญชมบรรยากาศครับ
จบลงน้ำนี่ตรงนี้ น้ำสวยมาก เบี้ยมาเลยนี่เออ ถูกต้องไหม จบ เออ1 2 3เอา 1 2 3 ตื้นนะ เอา ได้ครับ ไม่ตรงนี้มันตื้นหลายบ้างไหม มันเป็นเลเวกเลยตัวเลเวก นู่นเลยเตยเดินไปได้ตรงนู้นถ้าน้ำลดมันเดินไม่ได้ ไปกดดีกว่าไปกดดีกว่า ไปกดดีกว่าไหมครับ มันมีนั่นนะเธอเนี่ย มันลึกๆนะตรงนั้น โอ้แม่ก็จัดเต็มแล้ว ไอ้ดำน้ำนั่นดำมันลึกดำมันดีดำมันลึก
แล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องจากกัน ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ